นำพี่น้องท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเบิ่งอีสาน ประวัติบ้านตำนานเมือง ทุ่มตรงพบค่ำยามแลงก่อนเข้าบ่อนนอนหลับ กะเป็นเวลาพบพ้อกันทุกมื้อครับถ้าบ่มีเหตุขัดข้องแนวใด ใบบุญกะสิพังพายนำเอาเรื่องราวในอดีตเกี่ยวกับบ้านเมืองในแต่ละท้องถิ่นมาบอกเล่าเว้าต่อถึงความเป็นไปเป็นมาโดยภาษาท้องถิ่นอีสาน การนำเสนอกะเสนอแบบบ้านๆจังพี่น้องได้ฮู้ได้เห็นนี่แหละครับ โดยหยิบยกเอาเรื่องราวความเป็นมาของชาติพันธุ์ไทยลาว ที่ตั้งหลักปักฐานอยู่แต่ละหม่องแต่ละบ่อนมาบอกมาเล่า สำหรับคลิปนี้ก็สิหยิบเอาความเป็นไปเป็นมาของเมืองเชียงแสนครับมาบอกเล่าเว้าสู่พี่น้องเป็นแปนอีกจักตอนหนึ่ง ผู้ลังคนผัดสิตีอีกละครับว่าเว้าเรื่องทางภาคเหนือล้านนาคือจังบ่เว้าบ่อู้คำเมืองหรือบ่เว้าเป็นภาษาภาคกลาง การเว้าการเล่าเป็นภาษาอีสานเพิ่นก็สิฮู้สิฟังออกอยู่ดอกครับพี่น้องเพราะว่าทางเชียงแสนหมู่บ้านของคนลาวอีสานเฮากะมีหลายครับช่วงรอยต่อแถวลงแม่จันแม่สายท่าข้าวเปลือกบ้านซ้อพดเชียงของพุ่นละครับบ่นับรวมแถวสันสลีกพญาเม็งไล่เชียงลุงเวียงชัยแถวบ้านเล่าหลองไหวย้ายมาฮอดพี่ละครับแถวเวียงเทิงเชียงคำบ่อหน่อยดอยอีสานปางมดแดงสอดพูนฮอดแถวบ้านท่าฟ้าเขตเมืองปัวก็มีตั้งแต่คนลาวอีสานอ้อยต้อยครับ แถวเชียงรายพะเยาจังหวัดน่านอาว่าเถอะครับว่าฟังภาษาอีสานภาษาลาวบ่ฮู้เรื่อง คนอีสานคันบ่ฮักละกะบ่เผยแผ่วัฒนธรรมเจ้าของ มันสิมีความองอาจอีหยังนำบ้านนำเมืองเขาเจ้าเนาะ ไทยก็เว้าได้อยู่ดอกครับพี่น้องฝรั่งดังโมกะพอเว้าได้พอฮู้อยู่แต่ว่ามันกะบ่คักคือภาษาเกิดภาษาก่อ ที่สำคัญรายการนี้ก็คือรายการเบิ่งอีสานประวัติบ้านตำนานเมืองที่เป็นรายการของคนอีสานเว้าพื้นเรื่องท้องถิ่นเมืองต่างๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมา ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆครับสำหรับมิตรรักแฟนรายการที่ได้ติดตามให้กำลังอกกำลังใจมาตลอด คอมเมนต์เข้ามาในช่องแชท ใบบุญกะได้รับหูรับเห็นเมื่อแต่ละครับบางที่บางครั้งก็บ่ได้ตอบแต่ว่ากะหูว่าพี่น้องสื่อสารมาถึง ส่วนหนึ่งกะที่ได้ให้กำลังอกกำลังใจติดตามเป็นสมาชิกและกะให้ Super Thanks โอนสนับสนุนรายการใบบุญกะขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องมายังโอกาสนี้นะครับ ไปครับพี่น้องเว้าหลายยายห่างเฮามาไปนำฮอยประวัติบ้านตำนานเมืองเกี่ยวกับเมืองเชียงแสนนำกันครับ เชียงแสนเป็นชื่อบ้านน้ำเมืองแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่หิมฝั่งแม่น้ำโขง ปัจจุบันก็เป็นที่รู้กันครับว่าเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงรายมีชายแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวและประเทศพม่า ชื่อของเชียงแสนก็ยังฮู้กันในเรื่องของประวัติศาสตร์โบราณคดีศิลปะและวัฒนธรรม เชียงแสนจึงเป็นชื่อของถิ่นฐานบ้านเมืองยุคโบราณที่เป็นจุดก่อกำเนิดเกิดต้นท่านการเกิดทั้งความเป็นไทยหรือความเป็นล้านนาและก็เกี่ยวพันกับทางฝากฝั่งของลาว ที่แม้ว่าความเป็นไทยความเป็นล้านนานั่นมันสิเกิดมาจากการสร้างผ่านวาทกรรมชาตินิยมหรือท้องถิ่นนิยมในภายหลังกะยากที่สิปฏิเสธได้ว่าเชียงแสนคืออาณาบริเวณคูอารยธรรมที่มีความสำคัญในพื้นที่ลาบลุ่มแม่น้ำโขงตอนกลางตั้งอยู่ในพื้นที่ตอนสุดของประเทศไทยคือเป็นพื้นที่ราบลุ่มทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของทิวเขาผีปันนาและก็ด้านทิศตะวันตกของทิวเขาแดนลาวที่เอิ่นกันว่า แอ่งเชียงรายพะเยาให้มีการไหลผ่านของแม่น้ำตามระบบสันปันน้ำ สายน้ำในพื้นที่ดังกล่าวนี้มีทิศทางย้อนขึ้นกลับไปทางทิศเหนือหรือด้านตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อไหลลงสู่แม่น้ำโขงทั้งสิ้น บ่ว่าสิเป็นแม่น้ำอิงแม่น้ำลาวแม่น้ำกกแม่น้ำค่ำแม่น้ำจันและก็แม่น้ำสาย ด้วยเงื่อนไขทางภูมิศาสตร์ที่เว้ามาจังส่งผลให้ที่ลาบลุ่มในแอ่งเชียงรายพะเยานั้นมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยข้าวปลาอาหาร จึงนับเป็นชัยภูมิหรือว่าพื้นที่ที่ดีที่สุดเหมาะแก่การตั้งถิ่นฐานบ้านเมือง ที่ก่อร่างสร้างตนขึ้นมาผ่านสายสัมพันธ์ทางเครือญาติ มาตั้งแต่ช่วงก่อนพุทธศตวรรษที่ 19 อย่างเช่นเมืองเชียงแสนเมืองเชียงรายเมืองพะเยา ซึ่งกะแน่นอนว่าเมืองเชียงแสนเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่โดยมีสถานะเป็นศูนย์กลางทางอำนาจของดินแดนในพื้นที่แถบนี้สืบมาสาโดน เชียงแสนเป็นเมืองโหลงเป็นที่ราบลุ่มอันชุ่มชอุ่มไปด้วยอารยธรรมที่มีความเป็นมาสานาน จึงเป็นพื้นที่ช่วงชิงอำนาจของสองฝ่ายฝ่าระหว่างราชอาณาจักรอังวะกับราชอาณาจักรรัตนโกสินทร์ สงครามเทื่อสุดท้ายเปลี่ยนโฉมหน้าของเมืองเชียงแสนไปอย่างบ่สามารถย้อนกลับคืนสู่อดีตอันรุ่งเรืองได้ คือสงครามเชียงแสน ซึ่งแตกในปีพุทธศักราช 2347 นำพาเชียงแสนมาถึงจุดสิ้นสุดเฮ็ดให้คนเชียงแสนย้ายแผ่นดินพลัดพรากไปจากถิ่นฐาน เอกสารสำคัญพื้นเมืองเชียงแสนได้ระบุเชื้อสายเจ้านายเมืองเชียงแสนว่าเป็นสกุลวงศ์เชื้อสายไทลือมามากกว่า10องค์และก็เป็นเชื้อสายไทลือเมืองพง2องค์ซึ่งปกครองเมืองเชียงแสนร่วมระยะเวลาถึง176ปีจากปีพุทธศักราช 2171 ถึงปีพุทธศักราช 2347 แม้กระทั่งช่วงสุดท้ายก่อนที่เมืองเชียงแสนสิแตกเชื้อสายเจ้าฟ้างามยังคงมีบทบาทได้รับตำแหน่งเจ้านายชั้นสูงของเมืองเชียงแสน แผ่นดินล้านนาในเขตลาบลุ่มเชียงแสนและบริเวณเมืองบริวาร ในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 23 นั้น ยังคงอยู่ภายใต้อิทธิพลของพม่า จนกระทั่งเจ้าฟ้าเมืองแพร่อย่างพญามั่งชัยลูกหลานของพญาสุรวะหรือชัยสงครามเจ้านานทิพจักรแห่งนครลำปางหรือกลุ่มราชวงศ์เจ้าเจ็ดตนเมืองเชียงใหม่ลำปางลำพูนตลอดจนเจ้าฟ้าเมืองน่านสวามิภักดิ์ต่อสยาม ราวปีพุทธศักราช 2317 ดุลอำนาจที่พลิกขั้วเลือกข้างใหม่ได้ก่อโตขึ้นในดินแดนล้านนา จนกระทั่งนำมาซึ่งกองกำลังจากสยามที่ร่วมหนุนเสริมให้ผู้นำท้องถิ่นล้านนาช่วงเวลานั้นร่วมกันขับไล่กองทัพพม่าออกจากเมืองนครเชียงใหม่กับเมืองนครน่านไปร่วมตั้งมั่นอยู่ที่เมืองเชียงแสน ซึ่งในปีพุทธศักราช 2339 ล้านนายังได้มีการขอกำลังจากสยามและกับหัวเมืองประเทศสลาดล้านช้างนครเวียงจันทร์เพื่อมารวมกันขับไล่พม่าออกไปจากล้านนา และบ่ให้เมืองเชียงแสนเป็นฐานที่มั่นหรือว่าเป็นแหล่งเสบียงอาหารให้พม่า การยกกองกำลังเทใหญ่ไปตีเมืองเชียงแสนเกิดขึ้นภายหลังจากตีพม่าออกจากเมืองเชียงใหม่และกับเมืองป่าซาง ซึ่งผู้นำของเมืองนครเชียงใหม่อย่างพญาจาบานหรือบุญมาได้ร่วมกับกลุ่มเจ้านายในเชียงใหม่ลำปางแพร่และกะน่านยกทัพขึ้นไปตีขับไล่พม่าที่เมืองเชียงแสนเป็นระยะแต่ก็บ่สำเร็จ ได้แต่เพียงกวดต้อนเจ้าเมืองเชียงแสนมาแน่เพื่อตัดกำลัง ต่อมาพญากาวิละได้เริ่มเปิดยุทธการโจมตีเมืองฝางเมืองบริวารของเชียงแสน ซึ่งมีผลเหตุให้เจ้าฟ้าเมืองเชียงราย ยังเจ้าหน่อยจิตตะซึ่งเป็นตระกูลขัดเชียงรายรายนครรายนาคร ได้พาครอบครัวชาวเมืองหนีเข้าไปพึ่งพญากาวิละที่เมืองนครลำปาง ในช่วงปีพุทธศักราช 2323 แต่ว่ายุทธการที่เว้ากับบ่ได้มีผลต่อการสั่นคลอนความมั่นคงของเมืองเชียงแสน เมื่อแม่ทัพพม่าสำคัญอย่างโปพะค้านมิ่นขี้ยกทัพตีเมืองนครลำปางลงไปถึงเมืองพิษณุโลก พ่อกองทัพสยามยกขึ้นมาซอยกองทัพพม่าก็ได้ถอยหล่นกลับไปยังเมืองเชียงแสน ในช่วงที่กลับนั้นกองทัพพม่าก็ได้แวะระหว่างทางจับโตพญามั่งชัยเจ้าหลวงเมืองแพร่และก็ครอบครัวส่งกลับไปยังเมืองอังวะ พร้อมทั้งให้ทหารพม่ารักษาเมืองเชียงแสนอยู่อย่างหนาแน่น เสถียรภาพของกองทัพพม่าในเมืองเชียงแสนยังคงมีต่อเนื่องกันมาเป็นเวลากว่า2 ปีเอกสารพื้นเมืองเชียงแสนระบุว่าพม่ายังคงสร้างวัดว่าศาสนสถานเป็นปกติขณะที่ว่ายังมีการสมโภชเฉลิมฉลองพระวิหารวัดบุญยืนเมืองเชียงแสนอีกนำ ผลกระทบจากสงครามและความผันผวนของเสถียรภาพทางการเมืองในเมืองเชียงแสนซึ่งมีฐานะเป็นสมรภูมิการชิงไหวชิงพริบระหว่างกองทัพพม่ากับกองทัพล้านนาที่ได้รับการหนุนจากทางกองทัพสยาม จึงเกิดขึ้นสลับสับเปลี่ยนกันเรื่อยมานับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2327 พญากาวิละแห่งเมืองนครลำปางและพญาจาบาทบุญมาแห่งเมืองนครเชียงใหม่นำทัพไปกวดต้อนชาวเมืองเชียงแสนจำนวน 7,167 คน ลงมาไว้ที่เมืองนครลำปางและเมืองป่าซาง เวลาต่อมาพญามั่งชัยเจ้าเมืองแพร่และครอบครัวได้ทูลขอกษัตริย์พม่ามาอยู่ที่เมืองเชียงแสนในช่วงปีพุทธศักราช 2330 ซึ่งเป็นปีเดียวกันที่กองทัพเมืองนครลำปางและเมืองนครเชียงใหม่ที่ขณะนั้นยังตั้งอยู่เมืองป่าซาง ยกทัพไปตีเมืองเชียงแสนเข้ากับกองทัพล้านนาอีกเทื่อหนึ่งโดยการเป็นไส้ศึกและก็เป็นผู้เปิดประตูเมืองเชียงแสน ที่ชื่อว่าประตูท่าม่านหรือประตูทับม่าน เพื่อกวดต้อนชาวเมืองเชียงแสนออกไปให้กับกองทัพเมืองนครลำปางและเมืองนครเชียงใหม่ ขณะที่เหล่าบรรดาเจ้าเมืองเชียงแสนที่สืบเชื้อเครือวงจากเจ้าฟ้าไทลือแตกกระสานกระเส้นไปหลายทิศหลายทาง บางรายก็ไปอยู่ไกลถึงเมืองนุนและก็เมืองเฮียมในเขตดินแดน12พันนา บางส่วนก็หนีลี้ภัยข้ามแม่น้ำโขงไปอยู่รอจนกระทั่งกองทัพอาแซวุนกีมาซอยกลับไปกู่เมืองเชียงแสนใหม่อีกเทื่อหนึ่ง ขณะที่กองทัพพม่าก็เปิดยุทธการบุกลงมาทางด้านทิศใต้คือกันโดยยกลงมาตีเมืองป่าสร้างแต่บ่สำเร็จ จึงได้ถอยทัพกลับคืนไปเมืองเชียงแสน สลับกับกองทัพเชียงใหม่ลำปางแพร่น่านยกขึ้นไปตีเมืองเชียงแสนอีกเทื่อหนึ่งในปีพุทธศักราช 2334 แต่ก็บ่สำเร็จ สงครามที่เกิดขึ้นต่อเนื่องหลายๆเทื่อนั้นเป็นเงื่อนไขเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดการพลัดถิ่นของผู้คน ได้กระจัดกระจายไปอาศัยอยู่ในพื้นที่ต่างๆและก็มีผลเหตุให้เมืองเชียงแสนต้องรกร้างและก็ฟื้นโตกลับขึ้นมาใหม่ซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่หลายเทื่อหลายครั้ง การหักหานเอาชัยชนะที่บ่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ของกองทัพล้านนาที่มีต่อกองทัพพม่าหรือกองทัพพม่าที่มีต่อกองทัพล้านนานั้น ถูกลากยาวเลยมาจนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2347 ได้มีการขอกำลังสนับสนุนจากสยามและกล้านช้างยกขึ้นมาตีพม่าให้ออกจากเมืองเชียงแสน โดยในเอกสารบันทึกได้กล่าวถึง5กองทัพที่เข้าตีเมืองเชียงแสนและก็ได้แบ่งชาวเชียงแสนให้ทั้ง5กองทัพ คือกองทัพเชียงใหม่กองทัพลำปางกองทัพน่านกองทัพสยามและก็กองทัพเวียงจันทน์ ในแต่ละกองทัพใหญ่นั้นยังมีกองทัพเมืองอื่นๆเข้าร่วมอีกนำ โดยเฉพาะหัวเมืองบริวารที่ขึ้นต่อเมืองนครต่างๆส่วนในประเทศสลัดล้านนาหัวเมืองบริวารเมืองนครต่างๆที่ร่วมรบ ก็ได้ส่วนแบ่งชาวเมืองเชียงแสนมาไว้ในเมืองของตนนำ ความในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่ง สยามเข้าตีเมืองเชียงแสนนำมาสู่การอพยพโยกย้ายถิ่นฐานมากกว่า 23,000 คนไปตั้งถิ่นฐานอยู่ในตามที่ต่างๆว่า รัชกาลที่หนึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระสัมพันธวงศ์เธอกรมหลวงเทพหริรักษ์ ซึ่งเป็นต้นราชสกุลเทพหัสดินและข้าพญายมราชนายทัพนายกองของทั้งสยามและกล้านช้างเวียงจันทน์ยกทัพขึ้นตีเมืองเชียงแสน โดยกองทัพพม่าใส่ยุทธวิธีตั้งมั่นอยู่ในเมือง กองทัพสยามล้านช้างเวียงจันทน์ล้อมเมืองเชียงแสนอยู่เป็นเวลาเดือนกว่าก็บ่สามารถที่จะตีหักเอาเมืองได้โดยง่าย กองทัพพม่าเกิดความขัดสนและก็อดอยากเสบียงอาหารจนได้ฆ่างัวฆ่าควายสร้างมากินผู้คนในกองทัพเจ็บป่วยเป็นอันมาก ท้ายที่สุดกองทัพพม่าก็จังได้พ่ายแพ้แก่ทัพล้านนา ภายใต้การสนับสนุนของกองทัพสยาม ซึ่งเป็นการขับไล่ทหารพม่าออกจากเชียงแสนได้โดยเบ็ดเสร็จสมบูรณ์ ดังเช่นที่ปรากฏอยู่ในวรรณกรรมคราวเชียงแสนแตกพ.ศ. 2347 ที่ได้กล่าวถึงเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นไว้ว่า กองทัพเข้าเมืองเชียงแสนได้ที่ประตูดินขอทหารที่เข้าเมืองเชียงแสนได้ก็ไล่ฆ่าทหารพม่า พร้อมทั้งไล่จับเฉลยเจ้าเมืองเชียงแสนรวมทั้งพระภิกษุสงฆ์สามเณรทั้งหมดเมื่อรวบรวมชาวเมืองได้แล้วต่อมาจึงยกทัพออกจากเมืองเชียงแสนพร้อมกับชาวเมืองทั้งหมด เชียงแสนจึงถูกทิ่มห่างจากนั้นมา ขณะเดียวกันรัชกาลที่หนึ่งได้มีพระบรมราชโองการให้รื้อกำแพงเมืองและกระเผาเมืองเชียงแสน เพื่อป้องกันบ่ให้ทหารพม่ากลับมายึดเมืองขึ้นได้อีก พร้อมทั้งได้มีการกวดต้อนผู้คนและกะครัวเฮือนให้มีการโยกย้ายถิ่นฐานจากแผ่นดินเกิดไปอยู่อาศัยในดินแดนอื่นเป็นจำนวนมาก การได้อพยพชาวเชียงแสนทั้งหมดให้ไปอาศัยอยู่ตามหัวเมืองต่างๆนั้นได้มีการจัดแบ่งผู้คนออกเป็น5ส่วน ส่งไปที่เมืองเชียงใหม่ส่วนหนึ่งเมืองนครลำปางส่วนหนึ่งเมืองน่านส่วนหนึ่งเมืองเวียงจันทน์ส่วนหนึ่งและถวายส่งลงไปที่กรุงเทพอีกส่วนหนึ่ง ทั้งนี้ก็ได้มีการโปรดให้ไปตั้งบ้านเฮือนอยู่แถวเมืองสระบุรีและก็เมืองราชบุรี การล่มสลายของเมืองเชียงแสนได้เป็นปัจจัยสำคัญในการซอยเติมเต็มประชากรให้กับหัวเมืองอื่นๆในภูมิภาคของไทยที่กำลังขาดสมดุลเชิงประชากรและก็แรงงานประชากรให้แก่เมืองนครเชียงใหม่เมืองนครลำปางและก็เมืองน่านขณะที่ประชากรส่วนหนึ่งซึ่งถูกส่งลงไปยังกรุงเทพนั้นได้ไปตั้งถิ่นฐานในเมืองสระบุรีและเมืองราชบุรีอันเป็นหัวเมืองชั้นในของราชธานีกรุงรัตนโกสินทร์ ด้วยเหตุผลที่ว่าเมืองเหล่านี้อยู่ไกลจากแหล่งที่อยู่อาศัยดั้งเดิม จึงเป็นการป้องกันการหลบหนีและเป็นกำลังให้กับเมืองชั้นในในการป้องกันราชธานียามศึกสงคราม รวมถึงเป็นแรงงานในภาคเกษตรกรรม เป็นกำลังคนในการฟื้นฟูบ้านเมืองและการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้าแผ่นดิน ขณะที่เฉลยชาวเชียงแสนกลุ่มที่ถูกส่งไป ที่เมืองเวียงจันทน์กะถูกกวดต้อนโดยกองทัพของเจ้าอนุวงศ์ อนุชาของเจ้าอินทวงศ์กษัตริย์เมืองนครเวียงจันทน์ ส่วนหนึ่งเจ้าอนุวงศ์ให้ชาวเชียงแสนไปอยู่กับชาวเมืองเชียงใหม่ที่อยู่แต่เดิมในเมืองศรีเชียงใหม่ ก็เป็นที่ฮู้ที่ทราบกันแล้วครับว่าแต่ก่อนศรีเชียงใหม่ขึ้นกับเมืองเวียงจันทน์ปัจจุบันก็คืออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ต่อมาข้าวศึกเจ้าอนุวงศ์ในช่วงปีพุทธศักราช 2370 กองทัพสยามได้ตีกวดต้อนชาวนครเวียงจันทน์และกับชาวเชียงแสนที่เคยถือกวดต้อนลงมาก่อนหน้า เดินทางลงไปยังกรุงเทพผ่านเมืองนครจันทึกหรือว่าสีคิ้วโคราช พบพ้อว่ามีกลุ่มชาวเชียงแสนนำกันได้ตั้งถิ่นฐานอยู่จึงขออนุญาตตั้งถิ่นฐานอยู่ร่วมกับชาวไทยย้วนเชียงแสนที่สีคิ้ว แต่สันนิษฐานว่ายังคงเหลือชาวไทยย้วนไทยลือเมืองเชียงแสนบางส่วนตกค้างอยู่ที่นครเวียงจันทน์ที่สามารถหลบหนีการกวดต้อนเทื่อนี้ได้แต่ก็ยังบ่มีหลักฐานปรากฏที่ชัดเจน นอกจากนี้ยังมีชาวไทยย้วนไทยลือและกะชาวอื่นๆจากเมืองเชียงแสนที่ถูกกวดต้อนมาสู่พื้นที่ของเมืองสระบุรี โดยได้ตั้งถิ่นฐานกระจัดกระจายกันอยู่ในหลายอำเภอ มีการตั้งถิ่นฐานหนาแน่นในเขตอำเภอเมืองอำเภอเสาไห้ ซึ่งชาวเชียงแสนที่มาตั้งหมู่บ้านต่างๆก็มีผู้นำพาตั้งและก็ดูแลเบิ่งแยง จังเช่นปู่เจ้าฟ้านำมาตั้งหมู่บ้านเจ้าฟ้า เมื่อสิ้นชีวิตชาวบ้านก็ได้นับถือปู่เจ้าฟ้าเหล่านี้ในฐานะผีบรรพชน ซึ่งมักสิมีการประทับทรงเจ้าปู่ในช่วงปีใหม่สงกรานต์อีกนำเช่นเดียวกันกับช่วงภายหลังศึกเจ้าอนุวงศ์จะได้มีการกวดต้อนชาวลาวเวียงจันทน์เข้ามาสู่เขตแดนสยามก็อาจสันนิษฐานได้ด้วยการขอลงหลักปักฐานของเฉลยอพยพที่เมืองสระบุรีในช่วงปีพุทธศักราช 2370 นี้คงบ่ได้มีเพียงชาวเชียงแสนที่ขอตั้งถิ่นฐานอยู่ร่วมกับชาวเชียงแสนนำกันเพียงเท่านั้น แต่ยังอาจมีชาวลาวเวียงจันทน์ในเทื่อนี้ก็ตั้งถิ่นฐานอยู่ในเมืองสระบุรีคือกัน จังใดก็ตามประเด็นที่ชาวเชียงแสนที่เมืองสระบุรีที่เอิ้นตนเองติดปากว่าคนย้วนหรือชาวย้วนคำนี้สันนิษฐานว่าบ่ได้บ่งบอกถึงชาติพันธุ์ว่าเป็นไทยย้วนเพียงอย่างเดียวแต่มีนัยยะบ่งบอกว่ามาจากเมืองย้วนโดยมีชาติพันธุ์อื่นๆเข้ามาอยู่ร่วมกันหลากหลายกลุ่มทั้งไทยย้วนไทยลือและก็กลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆในเมืองเชียงแสนหรือเมืองย้วน เมื่อมาอยู่เสาไห่เมืองสระบุรีจึงบ่งบอกว่าเป็นคนเชียงแสน ชาวเชียงแสนหรือคนย้วนชาวย้วนตามที่หับหูมาจากบรรพบุรุษเพราะในตำนานพื้นเมืองเชียงแสนกับปรากฏอื่นเมืองเชียงแสนว่าเมืองย้วนหรือเมืองไทยย้วน กรณีนี้กะคือกันกับชาติพันธุ์อื่นๆที่โยกย้ายถิ่นฐานเช่นไทลือเมืองย่อง ปัจจุบันเมืองย่องมีสถานะเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงตุงประเทศพม่า กองทัพล้านนาไปตีกวดตอดมาปีเดียวกันกับตีเมืองเชียงแสนในช่วงปีพุทธศักราช 2347 เมื่อถูกนำมาอยู่เมืองนครลำพูนก็เอิ่นตนเองว่าเป็นคนย่องหรือชาวย่องตามสื่อเมืองที่จากมา ส่วนทางด้านชาติพันธุ์กลุ่มหลักในเมืองย่องเป็นคนไทยลือ นอกจากนี้ยังพบพ้อว่ากลุ่มชาวเชียงแสนที่เคลื่อนย้ายเข้าสู่เมืองราชบุรีแรกเริ่มเดิมที่นั้นได้มีการตั้งถิ่นฐานบริเวณแถวบ้านไร่ หรือตำบลบ้านไร่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีในปัจจุบันหิมฝั่งขวาของแม่น้ำแม่กลองเมืองราชบุรี แล้วจังขยายออกไปที่ตำบลดอนตะโกตำบลคู่บัวตำบลห้วยไผ่ตำบลดอนแหล่ตำบลหินกองในเขตอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ตำบลหนองโพตำบลบ้านสิงห์เขตอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ตำบลหนองปลาหมอเขตอำเภอบ้านโป่งตำบลร่างบัวเขตอำเภอจอมบึง ตำบลสวนผึ่งเขตอำเภอสวนผึ่ง ตำบลธงหลวงในเขตอำเภอปากทอจังหวัดราชบุรีนำกัน ปัจจุบันเชื้อสายชาวเชียงแสนในจังหวัดสระบุรีมีประมาณ 80,000 กว่าคน ชาวเชียงแสนเมืองราชบุรียังคงมีการสืบทอดการทอผ้าตีนจก หัวหน้าชุมชนชาวเชียงแสนในเมืองราชบุรีที่ปรากฏจังเช่นพระณรงค์ภักดีเป็นต้น ตลอดจนได้มีการขยายชุมชนออกไปตั้งบ้านเฮือนหาแหล่งทำกินอีกหลายพื้นที่ในแถบบริเวณลุ่มแม่น้ำแม่กลองในเขตจังหวัดราชบุรีต่อเนื่องไปจนถึงจังหวัดกาญจนบุรีและกะนครปฐม มีเรื่องเล่าของผู้คนในพื้นที่อำเภอแม่จันบางส่วนที่อยู่ตามหมู่บ้านในพื้นที่ห่างไกลตัวเมืองกล่าวถึงการหนีศึก ขนเอาพระพุทธรูปแล้วก็ของมีค่าไปเสี่ยงไปลี้ไว้ตามป่าเขาเป็นจำนวนมาก ภายหลังเมื่อสิ้นกินไอสงครามและก็มีการฟื้นฟูเมืองเชียงแสนอีกเทื่อหนึ่งในช่วงปีพุทธศักราช 2423 นำโดยพญาราชเดชดำรงเจ้าน้อยอินทวิชัยซึ่งเป็นต้นสกุลเชื้อเจ็ดตนราชบุตรพระเจ้าบุญมาเมืองหรือว่าเจ้าศรีบุญมาพระเจ้านครลำพูนองค์ที่สอง ซึ่งได้เข้ามาเป็นเจ้าเมืองเชียงแสนองค์แรกขึ้นกับนครเชียงใหม่ ในการฟื้นฟูบ้านเมืองเทื่อดังกล่าวได้มีผู้คนเชื้อสายชาวไทยลือจากเมืองย่อง ชาวไทยยวนและก็ไทยลือเชียงแสนดั้งเดิมบางส่วนที่อยู่ในเมืองนครลำพูนได้กลับขึ้นไปฟื้นฟูเมืองเชียงแสนอีกเทื่อหนึ่ง ตลอดจนพบพ้อว่ามีเชื้อสายของเจ้าเชียงแสนที่ยังคงหลงเหลือตกค้างได้เสกสมรสกับเจ้านายเชื้อสายเชื้อเจ็ดตน เช่นเจ้าคำตันซึ่งสืบเชื้อสายเจ้าฟ้าเชียงแสน สมรสกับเจ้าหญิงสุขำธิดาพญาราชวงศ์เจ้าน้อยสุขะเมืองเชียงแสนพนัดดาพญาราชเดชดำรงเจ้าน้อยอินทวิชัยราชปนัดดาพระเจ้าบุญมาเมืองพระเจ้านครลำพูนองค์ที่สอง เจ้าคำตันกับเจ้าหญิงสุขำมีบุตรธิดาสืบเมืองเชียงแสน4คนคือเจ้าดวงดีเจ้าบัวหลวงเจ้าคำจีนและก็เจ้าคำจันทร์ นอกจากนี้ยังมีเจ้านายเชียงแสนที่บ้านปงสนุกเมืองนครลำปางบางส่วนก็กลับขึ้นตั้งถิ่นฐานที่เมืองเชียงแสน เช่นเจ้าเขื่อนแก้วบุตรลูกไส้องค์โตของพญาปากทวีปเยาวธานี ร่องรอยของข้อมูลทางประวัติศาสตร์การอพยพโยกย้ายเข้าออกเมืองเชียงแสนของผู้คนที่มีมานับตั้งแต่อดีตนั้นยังเหตุให้นึกภาพถึงความเป็นเชียงแสนในฐานะอาณาบริเวณที่ลาบลุ่มอันกว้างใหญ่ไพศาล เป็นพื้นที่ลาดเอียงจากทิวเขานางนอนหรือดอยตุงเทลาดเอียงไปทางด้านทิศตะวันออกจรดลำแม่น้ำโขง ครับพี่น้องอันนี้คือเรื่องราวความเป็นมาของเมืองเชียงแสนส่วนหนึ่งเกี่ยวกับบ้านเมืองและการโยกย้ายของผู้คนในยุคนั้นสมัยนั้น ใบบุญกิบยกมาบอกเล่าเว้าต่อสู่พี่สู่น้องฟังเพื่อเป็นกิจสละทางด้านประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ได้บอกเล่าเว้าต่อสู่พี่สู่น้องแล้วก็สิได้อำลา ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตาม เป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ